<laughs> ลวดนำหม่องก้นหม่องตูดกางเกงเพิ่นน่ะพวกผู้ชายน่ะ <laughs> ว่ามันเหลี่ยมม่องพู้นแหล้ว <laughs> จากคุณหมอสังจ๋าคุณหมอสังเวียนจ๋าสวัสดีเช่นกันครับทุกท่านค่ะจากคุณหมอสังเวียนนะคะสวัสดีค่ะทุกท่านจากคุณพี่ยายโฉมนะคะฝนตกลิ้นเบิดมื้อซั่นว่าคุณโอ้ ตกตั้งแต่เมื่อวานบ่ทันสิเซาอยู่ว่าซั่นฝนบ่ทันเอื้อนน่ะปี๊มันคือคักแท้อยู่บ้านยายน้องตกคราวเดียวนะคะเมื่อวานเนี่ยบ่ตกโดนจ้ะ แต่ว่าอัน มื้อให้ว่าเกลี้ยงหลังจากตกแล้วเกลี้ยงบ่มีฝนก็มีทรงสิมีตอนแลงหน่อยหนึ่งบ่มีเมื่อวานน่ะทรงสิมีตอนแลงก็บ่มีบัดนี้จ้ะ <laughs> ก็ดีว่าแต่เพิ่นบ่ท่วมแต่เพิ่นบ่ท่วมข้าวท่วมน้ำเนาะจ้ะ จ้าพี่วิทูลนะคะจากไอ้หญิงอ้อมเจ๊พรไปฟังแล้วอย่าลืมรางวัลให้น้องเฟิร์นนะคะจ้ะลูกเฮ้ย <laughs> คือเว้าม่วนจ้ะลูกน้องเฟิร์นข่อยแหมจ้ะสวัสดีครับพี่วิทูลคนใจหล่อจากบ่าวสอนนะคะกับเจ๊พรค่ะจากกับลูกชายวิทูลนะคะสวัสดีครับยายโฉมจากไอ้บ่าวสอนนะคะแม่ยายน้องสวัสดีค่ะลูกเก้าข่อย เฮ็ดงานมาลูกจ้ะขอบคุณหลายๆลูกเด้อขอบคุณจ้ะสวัสดีจ้ะลูกข่อยก็ยากงานเนาะค่ะยากงานก็บ่ถือบ่สาเนาะค่ะถึงแม้ว่าลูกเราสิทักทายผู้ใดบ่นี่นะคะเพราะว่ากำลังทำงานนะคะค่ะบ่าวสอนครับนะคะจากลูกชายวิทูลนะคะเพิ่งตื่นจอดนะคะอ๋อ แม่นๆเอาหัวแต่ตื่นซุมื้อนี่ก็ไคบ่คือแต่กี้ว่าเด้อโอ๊ยแต่กี้ว่าแต่ตื่นขึ้นมาจักขี้หูขี้ตาว่าห่าลางเที่ยตาติดอันแต่กี้เป็นเด็กน้อยเนาะตาตื่นขึ้นมาตาติด <laughs> ตาติดแกะจั่งใดก็บ่ออกแกะจั่งใดก็บ่ออกเฮ็ดจั่งใด บัดนี้ อีแม่นะอีแม่เลาผัดว่าเลาลูกหลายเนาะคราวเดียวเลาก็ อันน้องจั่งซี้เพิ่นเขาเพิ่นเลานำก็เลี้ยงลูกด้วยนมเนาะสวัสดีน้องชบาจากลูกชายวิทูลนะคะเลาก็เลี้ยงนมของแม่เองนั่นล่ะจ้ะแม่ก็มาบีบน้ำนมน่ะค่ะใส่ อันขี้มิ้นแหมค่ะใส่ขี้มิ้นแม่น่ะบีบน้ำนมใส่ขี้มิ้นอัน หมกเอามาหยอดให้นะก็มาหยอด ใส่ขี้มิ้นแล้วก็มาบีบเอาน้ำมันมาหยอดมาทาน้ำตาทาให้บัดนี้ห่าลางมื้อเลาก็บ่ได้หมกเนาะเลาก็บีบใส่เลย <laughs> ให้ขี้ตาเปื่อย <laughs> จั่งค่อยพอได้มืนตาได้นะเออเพิ่นสิเอาน้ำนมน่ะค่ะเพิ่นสิเอาน้ำนมนมเพิ่นนั่นล่ะนมเพิ่นเลยล่ะเพิ่นเออ <laughs> เพิ่นสิบีบใส่ให้จ้ะมันก็เป็นยาเดะยาเดะเนาะนมแหมตั้งอันเวลาเราไปเฮ็ดการเฮ็ดงานที่เป็นใบหญ้าใบหยังทั่งตาทั่งหยังมาจั่งซี้ ก็เห็นเพิ่นเอา นมเนี่ยค่ะเอาน้ำนมเนี่ยค่ะเพิ่น เอา เพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นจะฝน เพิ่นเอิ้นว่าฮ้อขมิ้นเนาะ ฮ้อขมิ้น ฮ้อขมิ้น ฮ้อแล้วเพิ่นเอาน้ำนมใส่ แล้วเพิ่นก็เอาใส่ใบตองเนาะ ก็ใส่ใบตองห่อ แล้วก็ไปหมกไฟ ไปหมกไฟพอมันอุ่นๆ น่ะค่ะ นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็จะมาหยอดขมิ้นนี่ ก็สิเป็นยารักษาแผลหรือก็บ่ยัก บ่จักเนาะ ก็เพราะยายน้องบ่ค่อยเข้าใจเรื่องหมู่นี้ปานใดเนาะค่ะ สำหรับนี่ก็คือบ่ได้ คันสิเว้าไปก็ย้านบ่ถูกแล้ว <laughs> นั่นล่ะ เห็นเพิ่นเฮ็ดอะ เห็นเพิ่นเฮ็ด ค่ะ พวกใบหญ้าใบคา เวลาเราไปเฮ็ด เพิ่นไปเฮ็ดการเฮ็ดงานมาจั่งซี้ ผู้เฒ่า ผู้ใหญ่เพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะ ก็ยายน้องเห็นเนาะ ก็เห็นผู้ใดเป็นแม่ลูกอ่อนซี้ เพิ่นจะไปขอนะ ก็เพิ่นจะไปขอน้ำนม เพิ่นจะไปขอน้ำนมแม่ลูกอ่อน <laughs> เอา ยายน้องอ่านว่าไส คาแต่เว้า จ้ะ เพิ่นกะ เพิ่น นั่นล่ะ เพิ่นค่ะ เพิ่นจะไปขอน้ำนมแม่ลูกอ่อน เอาไปเป็น ว่าแต่เฮือนหลังใดมีแม่ลูกอ่อนนะคะ เพิ่นจะไปขอน้ำนม พุ้น แนวตะกี้มันบ่มีนมขวดนมป่องอิหยังคือซุมื้อนี้ล่ะค่ะ เพิ่นจะใช้นมตัวนั้นล่ะค่ะ มาหยอดตาเนาะค่ะ ยามเด็กน้อยเป็นตาแดงจั่งซี้คือกันค่ะ เป็นตาแดง แล้วตะกี้มันเป็นหยังก็มีโรคนั่นโรคนี่แบบนี้ เป็นลักษณะนี้ สมัยตะกี้จ้ะ ตาแดงตาหยังซี้ เพิ่นก็เอาน้ำนมแล้วก็หยอด เพิ่นก็มาบีบนมเนาะ ใส่ให้ แล้วก็แจ้งตามันให้ว่าเนาะ โอ้ย โอ้ย ตะกี้เนาะ เนาะ เฮานอนตื่นขึ้นนี่ตาติดนี่ แม่เอาน้ำนมใส่ให้นี่ก็ต้องรอให้มันเปื่อย <laughs> มันเปื่อยแล้วก็ค่อยแกะออก ค่อยดึงออกแล้วก็ค่อยมืนตาได้ว่าเด้ มันบ่คือตะกี้ซุมื้อนี้